โยสวัสดีฮะชาว บี บี สอง ทุกท่านวันนี้ก็นะฮะมาเล่นเจ้าบิดบอร์ดแล้วก็ แคนดี้คูเป้นะฮะผู้ชมทัวร์นาเมนต์ของเมื่อวานผมก็ได้ประมาณหนึ่งนาทีจุดหกนั่นเองนะน้องๆนะก็เป็นคะแนนที่แย่ไหมครับผมบอกเลยโคตรจะแย่ บางทีคนเลเวลสูงเลเวลต่ำบางทีมันเล่นในทัวร์นาเมนต์อะมันก็ไม่ลงรอยกันด้วย คนเลเวลสูงทำได้น้อยอะทำคะแนนได้น้อยอะคนเลเวลต่ำทำได้เยอะผมก็งงเหมือนกันนะบางทีอะ ทั้งที่ก็เล่นไปพยายามมากสุดๆเลยนะเว้ย มาจังหวะนี้แล้วก็จะมาเปิดกล่องคริสตัลด้วย นะครับ เปิดกล่องคริสตัลอ่ะดิกูก็โดนมึงก็โดนนะเด็แลกกันไป <coughs> เปิดแล้วครับผู้ชม เดี๋ยวว่าจะเอาไข่สองฟองนะผู้ชม ผลออกมาก็ไปโชว์นั่นน่ะ <coughs> เอาดิ วาร์ปมาละ อือวาร์ปมาปุ๊บไม่มีพิษภัยแต่ผมมีพิษภัยนะครับจังหวะนี้ เอาดิลอยไปเลยเสียดายวอลไปเลยไหมล่ะน้องเอ๋ย เอาวะเอาวะมิกะเอาวะ เฮ้ยอย่าอย่าอย่า อือหือ เละเลยฮะโอ้โดนขโมย มิกะน่ากลัวจัง ขอถ้าผมขโมยนะขอให้ได้ของดีๆก๊าซม่วงก็แล้วกันนะ ไม่ต้องเอามาก๊าซเขียวพวกนั้นไม่เอาพลังก๊าซเขียว ไปลุยแหละ โคตรสัตว์เลยว่ะเฮ้ย อือหือ <coughs> ฝีมือก็ตกไปบ้างนะผมเนี่ย ป่าจังหวะนี้ ไป ไปจังหวะนี้มายางบวมแล้วครับน้องๆยางบวมจังหวะนี้โดนไปอ่ะโดนสองตัว มาครับอือหือหลุมดำมาพอดี ให้มันได้อย่างนี้สิให้มันได้อย่างนี้สิจังหวะนี้ก็ได้ที่หนึ่งอยู่ นะฮะอือหือเขียวจี <laughs> ไอสองคันผมกับเจ้าโจรสลัดเนี่ยผู้เล่นเนี่ยข้อมูลเนี่ยบอร์ด เอ ไอ พวกเนี้ย ก็นะฮะสีเขียวเหมือนกันด้วย สงสัยจะชอบกินแกงเขียวหวานนะฮะ เรียกซะเป็นแก๊งเลยนะ เดี๋ยวก็เปิดกล่องเปิดกล่อง รายวันนี้ก่อนผู้ชมแล้วก็มาเปิดกล่องคริสตัลนะครับ แล้วต้องบอกเลยฮะว่ากล่องคริสตัลหายังไงถ้าผู้เล่นใหม่เพิ่งมาเห็นแล้วก็อยากจะได้กล่องคริสตัลคือต้องใช้เวลานะผู้ชมเปิดกล่องไปเรื่อยๆคือมันจะสุ่มให้เราแต่มันจะมาช้าหน่อยแต่มันก็มานะนั่นแหละ กล่องคริสตัลมาแน่นอนแต่แค่จะมาช้านะครับ ผู้เล่นท่านใหม่ก็ใจเย็นๆหน้าใหม่นะเดี๋ยวมันก็มา อือหือเอาวะเอาวะ ผมบอกไว้ก่อนทัวร์นาเมนต์ที่จับเวลาแข่ง เร่ง speed เพื่อแข่งจับเวลาใครทำเวลา ได้ดีกว่าแล้วแหละผู้ชมผมบอกเลยบางทีมันก็ไม่ลงรอยนะผมเห็นมาเยอะละ คนที่เลเวลสูงอะ บางทีก็ทำคะแนนได้น้อยกว่าก็มีประมาณหนึ่งนาทีเอ้ยห้าสิบวิ ห้าสิบห้าสิบห้าสิบแปดวิเอออะไรประมาณนี้แหละ คือ เอ ไอ มันโจมตีบ่อยกันนะผู้ชม เอ ไอ ในทัวร์นาเมนต์อะใน เอ ไอบอทในทัวร์นาเมนต์อะ ชอบเป็นอย่างนั้นตลอดเลยผมพลาดอย่างนั้นหลายรอบแล้ว แล้วผมก็ไม่ชอบซะด้วยสิ มาจังหวะนี้ วันนี้ก็บ่นเล็กน้อยนะผู้ชมเหมือนอาจจะไม่บ่นนะแต่จริงๆก็บ่นนะเนี่ย มาดิเอาดิเด้งดึงไป โอ้ถ้าผมไม่ชนเนี่ยโอกาสที่จะที่หนึ่งได้อยู่นะเนี่ย เห็นไหมรถฟักทองใครมีบอกเลยแนะนำนะครับผู้ชมเล่นซะปั่นเวล นะฮะอันนี้กล่องเลเวลระดับสิบเก้าเนี่ยมันก็จะมีทั้งหมดประมาณ ห้าหมื่น เนาะ ห้าหมื่นสี่สิบ นะฮะเหรียญนะฮะ สี่กล่องก็ประมาณ สองแสน เออ สองแสน กว่าๆนี่แหละ เดี๋ยวก็จะมาเปิดวันนี้สักทีนะฮะเก็บไว้มานานละนะกว่า <coughs> กว่าจะดองครบตั้งสี่กล่องได้นี่แม่งไม่ใช่เล่นๆ อืมหืมไม่ตายก็คงไม่แปลกหรอกครับเจอขนาดนี้ในระยะขนาดนี้ ไปลุยแหลกเลยน้องเอ๋ยไปก่อนแล้วน้องเอ๋ย อืมอืมเอาว่ะเอาว่ะบีดบอร์ดเอ้ยไม่ใช่ดิสโก้จิมมี่อันติมันยัง <coughs> ไม่หายหรอวะ ไปตั้งไกลแล้วนะเนี่ย มาจังหวะนี้มาเลงแล้วฮะ อืม นี่นี่โอ้โห ซิปโป้กูดูทรงแล้วแม่ง คงจะตึงเนาะ คงจะใช้การ์ดพลังเยอะอะใส่การ์ดพลังเยอะมาแน่นอน การ์ดโจมตี เอาวะบิดบอร์ด บิดบอร์ดมาเปล่าวะบิดบอร์ดบิดบอร์ด เออผมเนี่ยเล่นบิดบอร์ดลืมไป มาจังหวะนี้ แคนดี้คูเป้นี่ผมไม่ได้จับนานแล้วมันก็จะมาช่วงช่วงอีเวนต์คริสต์มาสเองช่วงคริสต์มาส เดี๋ยวก็คงมาแล้วล่ะถ้ามาก็เติมกันได้นะเว้ยให้น้องๆหรือว่าเล่นในทัวร์นาเมนต์เพื่อรับรถเจ้าคันนี้ มาจังหวะนี้ นี่ปั๊บเรียบร้อยก็ได้นะฮะ ที่หนึ่งนะผู้ชม มาวันนี้ก็จะมาเปิดกล่องคริสตัลนั่นแหละนะฮะ มาเดี๋ยวก็มาดูกันฮะนี่ก็จะเปิดกล่องจดหมายนี้ก่อนดูดีว่าได้เท่าไหร่ครับ ก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน เพชรสามพันเออยังดีอะ แล้วก็มาไอ้กล่องรูปปั้นนี่อีก อ่าก็หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นเก้า เพชรหนึ่ง หนึ่งลูก <laughs> เมื่อก่อนมันได้เยอะกว่านี้นะตอนตอนตอนนั้นนะผู้ชมตอนที่มันยังไม่โดน nerf มันเขาปรับเปลี่ยนอะไรไม่รู้เยอะมากเลย จริงๆแล้วจะได้ประมาณสิบเพชรสองเพชรแปดเพชรเออแปดเพชรหกเพชรเจ็ดเพชรนี่แหละถือว่าเยอะนะเดี๋ยวนี้แม่ง ได้แค่นิดเดียวมาเดี๋ยวก็มาดูเลยลูกแรกจัดมา ขวาไปซ้ายก็แล้วกันไปจังหวะนี้ ปุ๊บอืมเห็นไหม ห้าหมื่นโอเคห้าหมื่นเห็นไหม อืมโอ้โห นี่ดูผู้ชม ไอ้พวกการ์ดพวกนี้ผมมีครบหมดละนะ ใช่ไหมเออผมก็งงอะมันเป็นกล่องคริสตัลเนาะแล้วทำไมมันไม่มีเพชรวะ <laughs> นะกล่องคริสตัลนี่เหมาะกับคนที่แบบว่า <coughs> ที่การ์ดพลังยังไม่เต็มอะนะฮะเพื่อมารับการ์ดในกล่องคริสตัลตรงนี้ได้พวกเนี้ย เห็นไหมไม่ได้การ์ดเยอะเห็นไหมดูดิ อืมการ์ดม่วงนะยี่สิบนะฮะมา มาจังหวะนี้ ยี่สิบใบอะดูดิอือหือเงินตั้งห้าหมื่นอะดูดิได้สองแสนกว่าๆวันเนี้ย สะสมมาตั้งนานนะ <laughs> เพื่อรับสองแสนนะฮะ เออ เห็นไหมโอ้โหไปหมดเลยโอ้ยลูกเอ้ย อืมหือโอ้โหโอ้โห ถ้าได้ถ้าได้เพชรด้วยก็น่าจะดีนะอืมกล่องคริสตัลแค่ชื่อกล่องคริสตัลแต่ไม่ได้เพชรแต่ไม่มีเพชรออกมาดิดิ นะครับ ผมว่ามันมันเหมาะนะฮะไอ้กล่องคริสตัลพวกเนี้ยเหมาะกับคนที่แบบการ์ดพลังยังไม่เต็มมาเปิด ตรงไอ้พวกกล่องคริสตัลนี่บอกเลยฮะอือหือบอกเลย โอ้สุดยอดเลยไม่อยากจะพูดเยอะน้องๆ คือแม่ง นะฮะ การ์ดเยอะอะไรก็เยอะ มาจังหวะนี้ขอไปก่อนแล้วอ่าเปิดอันตีแถมให้ด้วย มาจังหวะนี้มาไปละ มานัดนี้สุดท้ายละปิดกันช็อตนี้ รอบนี้ต้องได้ นะฮะมาวิ่งรอบสุดท้ายแล้วผู้ชม ของคลิปนี้ แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นหน้าใหม่หรือว่าคนที่ไม่เคยเล่นเกมนี้แล้วก็ผ่านมาดูแล้วก็ขอบคุณนะฮะคอมเมนต์แล้วก็ยอดไลค์นะฮะ ผมก็ทำคลิปแบบ นะฮะ ง่ายๆผู้ชมอัดแล้วก็มาพามาพูดนะฮะ ตอนเล่นด้วยอัดด้วยพูดไปด้วย ก็สไตล์ของตัวเองนี่แหละเล่นแบบสไตล์ของตัวเองไปจังหวะนี้ สไตล์การทำคลิปของผมมันก็ผมก็แต่งคลิปอะไรพวกนี้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ตัดต่อคลิปก็พอได้แต่ใส่เอฟเอฟเฟกนี่มันคงจะยากหน่อยอะ เพราะว่าเสียงควบคุมเสียงไม่ค่อยอยู่บางทีก็ ปรับเสียงเอฟเฟกต์ดังเกินไปอะไรประมาณนี้เมื่อก่อนนะตอนที่ทำคลิปอย่างอื่นไม่ใช่เกมเลยนะ พวกถ่ายเอาอาหารกินบะมุงมาม่าอะไรพวกนี้ โอเคก็ประมาณนี้ผู้ชมนะก็หนึ่งนาทียี่สิบ สี่วินะ อือหือมาถึงก็ให้กล่องเหล็กเลยเหรอพี่โอ้โหดจัดเลยอะ กล่องหินเออกล่องหิน โอเคในวันนี้ก็คงมีเท่านี้ชาว บี บี Racing Bitboard นะฮะก็ประมาณนี้ไอ้เจ้ารถ Candy Coupe นี่ก็เป็นรถที่น่าเก็บอยู่เป็นรถ Limited เนาะ ถ้าอยากได้ก็เล่นในทัวร์นาเมนต์ของคริสต์มาสนั่นเองส่วน วันนี้ก็คงต้องลาไปก่อน บ๊ายบายนะครับชาวบิดบักจี้